สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภูมิครับ วันนี้ผมมาพูดถึงมูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เผยแพร่บารมีหลวงปู่หมุน และเป็นผู้ที่ตัดสินชี้ขาดพระเครื่องหลวงปู่หมุนทุกรุ่นครับ ภายใต้การนำของพันตำรวจโทระพินชาติไทยครับ และขณะนี้มูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนกำลังจะจัดทำเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นมหาโภคทรัพย์ ซึ่งวัตถุประสงค์ชัดเจนมากครับ จะนำรายได้ไปสร้างที่ทำการถาวรของมูลนิธิ รูปแบบเหรียญก็สวยงามมากเลยนะครับ เรียกว่ายันเรียกทรัพย์หมุนดวงชะตาชีวิต ควรค่าแก่การเก็บสะสมครับ เหรียญรุ่นนี้เปิดจองในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีนี้นะครับ ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานชั้น 2 อย่าลืมเก็บเหรียญรุ่นหลวงปู่หมุนมหาโภคทรัพย์ไว้ด้วยนะครับ